สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับณสนามเทิร์ฟมัวร์เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมตช์ที่ 27 เมื่อวันพุธที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ทีมอันดับ 15 ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 ของตาราง ฟอร์มล่าสุดในลีกของทั้งคู่นั้นเบิร์นลี่ย์บุกไปพ่ายสเปอร์มาเละเทะ0-4 ส่วนเลสเตอร์พ่ายคาบ้านให้กับอาร์เซนอลไป1-3 ชอนไดไม่ชนะมา 3 นัดติดแล้ว เกมนี้จัดคู่หน้าเป็นคริสวูดและมาเตวิด้าส่วนเบรนแดน ร็อดเจอร์เจอมรสุมผู้เล่นพากันบาดเจ็บกันเพียบ แนวรุกขาดทั้งเจมส์แมดดิสันและฮาวิบานทำให้เกมนี้เจมี่วาร์ดี้ยืนคู่กับเคลิซี่อิเฮียนาโช โดยมียูริเตเลมองสนับสนุนปั้นเกมอยู่ข้างหลัง เริ่มมาได้แค่ 30 วินาที ได้ทักทายก่อนหลังได้ฟรีคิกก่อนที่เดไวท์แม็กนิลจะเปิดยาวมาในกรอบให้กับเบนมีกัปตันทีมโขกหลุดกรอบออกไปนิดเดียว แต่แล้วนาทีที่ 5 แข้งทีมเยือนเลสเตอร์มาเล่นกันพลาดเองฮัมซาชาวดรีเคาะบอลคืนหลังเบาโดนวีด้าฉกบอลได้แล้วล่องหนีแอนดีดี้ก่อนซัดด้วยซ้ายเต็มข้อสวนตัวแคสเปอร์ชไมเคิลตุงตะข่ายเบิร์นลี่ย์ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว 1-0 นาทีที่ 12 เดอะฟ็อกพลาดโอกาสตีเสมอทิโมธีคาสซานเย่คลอสบอลเข้าไปอิเฮนาโชโขกไม่ถึงบอลมาตกใส่ฮัมซาชาวดี้วิดแก้ตัวได้แต่ยิงด้วยซ้ายติดปลายมือนิกโป๊ปออกหลังบุดวิด นาทีที่ 17 โอกาสอีกครั้งของเลสเตอร์ที่ได้ลุ้นวิลเฟรดเอเดดี้ตักบอลยาวมาให้อีเฮนาโชเกี่ยวบอลลงอย่างสวยก่อนพลิกยิงด้วยซ้ายเสาแรกหลุดกรอบออกไปอีก เจ้าบ้านเกือบมาได้ลุ้นเม็ดที่ 2 นาทีที่ 25 แจ็คคอร์ดตักบอลด้วยขวามาเสาไกลให้กับคริสวูดพักอกก่อนซัดด้วยขวามุมแคบแต่ยังไปติดเซฟของชไมเคิล นาทีที่ 34 เลสเตอร์มาไล่ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จจากจังหวะเข้าทำกันอย่างยอดเยี่ยมวิลเฟรดเอดีดีตักบอลยาวขึ้นหน้ามาให้กับอีเฮนาโชพลิกหนีตัวประกบก่อนหลุดเข้าไปวอลเล่แบบไม่จับสวนตัวนิกพบเข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตูที่ 2 ของเขาในลีกซีซั่นนี้ นาทีที่ 37 เบิร์นลีย์เกือบชิงขึ้นนำอีกครั้งเดวายแม็กนิลครอสบอลจากด้านซ้ายมาเสาไกลให้กับเจมส์ทาคอฟสกี้เบียดเอาชนะวาร์ดี้ก่อนเทคตัวโขกบอลกำลังจะข้ามเส้นแต่แคสเปอร์ชไมเคิลอย่างพุ่งปัดออกได้หวุดหวิด บอลแลกกันอย่างสนุกนาทีที่ 41 ทีมเยือนมีลุ้นแซงขึ้นนำเหมือนกันจากจังหวะสวนกลับมาถึงอีเฮนาโชพลิกบอลเลี้ยงจี้เข้าหน้ากรอบเขตโทษแล้วไหลออกขวาให้กับตีละมองสอดขึ้นมาซัดด้วยขวามุมแคบแต่ยังไม่ผ่านเซฟของนิกโพป จบครึ่งแรกเบิร์นลีย์เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้อยู่1-1 ครึ่งหลังนาทีที่ 48 เจ้าบ้านน่าจะได้ประตูแซงนำอีกครั้ง หลังแมทธิวโลตันครอสบอลยาวมาให้กับคริสวูดเทคตัวโขกบอลเต็มหัวกำลังจะลอยข้ามเส้นไปแล้ว แต่ชไมเคิลโชว์ซูเปอร์เซฟ นาทีที่ 52 เจ้าถิ่นโหมบุกอย่างหนักมาอีกครั้ง ทีนี้คริสวูดพลิกตัวซัดนอกกรอบบอลฉลับเกือบเสียบเสาไกล แต่ยังไม่ผ่านมือชไมเคิล เจ้าบ้านครองเกมได้เหนือกว่าและได้ลุ้นอีกทีนาทีที่ 63 ชาลีเทเลอร์ครอสบอลลึกไปเสาไกลโดนคาสตันเย่โขกสกัดมาเข้าทางแอชลีย์เวสต์วูดพักอก แล้ววอลเล่ด้วยขวาบอลพุ่งติดสายก้อยไปชนเสา ชนิดที่แคสเปอร์ชไมเคิลได้แต่ยืนมอง นาทีที่ 71 เป็นโอกาสหนแรกในครึ่งหลังของเลสเตอร์ที่เกือบได้ลุ้นขึ้นนำยูริเตลมองพาบอลขึ้นมาป้ายออกขวาให้กับริคาโดเปเรราซัดไปติดบล็อกเฉียดเสาออกไปแบบได้เสียว นาทีที่ 79 เบอร์สลีย์มาได้ลุ้นจากฟรีคิกนอกกรอบ 20 หลา หลังโฟฟาน่าไปดึงคริสวูดล้มหน้ากรอบเขตโทษ ก่อนจะเป็นแอชลีย์เวสต์วูดปั่นข้ามกำแพงหลุดกรอบออกไป นาทีที่ 86 เลสเตอร์เกือบได้เฮเหมือนกัน เปเรล่าไหลให้กับยูริเตลมองกดด้วยซ้าย บอลพุ่งชนเสาอย่างน่าเสียดาย ท้ายเกมยังไม่มีประตูเพิ่ม จบเกมเบอร์สลีย์เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป1-1 แบ่งแต้มกันไป เบอร์สลีย์ยังคงรั้งอันดับ 15 ส่วนเดอะฟร็อกมีเพิ่มเป็น 50 คะแนน อยู่ในอันดับ 3 เหมือนเดิม ฮันนาเคน ดาวเตะสาวผู้ทำประตูชัยให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ในเกม FA Women Championship นัดล่าสุดเผยว่าชัยชนะในเกมนี้มาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักของเพื่อนร่วมทีมทุกคน พวกเราจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้ได้ แน่นอนการทำประตูได้ในเกมประเดิมสนามนัดแรกของฉันในบ้านตัวเองมันยอดเยี่ยม ฉันมีความสุขกับฟอร์มการเล่นตัวเอง และแน่นอนว่าฉันไม่สามารถที่จะทำประตูได้ หากไม่มีการสร้างสรรค์เกมที่ดีจากเพื่อน เราซ้อมกันมาหนักมากในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอ ที่ได้เห็นสิ่งที่คุณซ้อมและทำงานหนัก เกิดขึ้นในเกมนัดนี้ เปิดสถิติ 5 กุนซือที่ทำผลงานได้ดีที่สุดใน 10 นัดแรกหลังเข้ามาคุมทัพในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก โทมัส ทูเคิลสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลเชลซีและพรีเมียร์ลีกด้วยการพาทีมพลิกสถานการณ์จากการที่ยังตกต่ำย่ำแย่ชนิดที่หลายคนถอดใจไปแล้วในยุคของแฟรงค์ลัมพาร์ดให้กลับมามีลุ้นท็อปโฟร์ได้อีกครั้ง และจนถึงตอนนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันทำหน้าที่ทีมสั่งการข้างสนามในลีกไปแล้ว 7 เกมทำสถิติชนะ 4 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใคร แต่นั่นก็เทียบไม่ได้กับผลงานของ 5 ผู้จัดการทีมที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ที่สามารถกอบโกยคะแนนได้มากที่สุด 10 เกมแรกหลังจากเข้ามารับงานกุนซือในพรีเมียร์ลีกจะมีใครบ้างไปดูกันครับ อันดับ 5 คาร์โล อันเชลอตติ 24 แต้ม เชลซี ฤดูกาล 2009-2010 เชลซีจัดการกระชากตัวนายใหญ่จากอิตาเลียนรายนี้มาจากเอซีมิลานเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการข้างสนาม และอย่างที่ทราบกันว่าเจ้าตัวสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ทันทีในปีนั้น ซึ่งหากดูเฉพาะ 10 นัดแรกในลีก อันเช่พาสิงห์บลูคว้าชัยไปได้ถึง 8 นัด และแพ้ไป 2 นัดด้วยกัน อันดับ 4 มาริซิโอ ซารี เชลซี 24 คะแนน ยังคงอยู่ที่กุนซือชาวอิตาลี และก็ยังคงเป็นเชลซีทีมเดิม หลังจากแยกทางกับคอนเต้ พวกเขาก็จัดการดึงซารีที่ทำผลงานได้น่าประทับใจกับนาโปลีเข้ามาคุมทีมในปี 2018 ซึ่งนายใหญ่สายควันรายนี้ แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในลีก แต่เขาก็สามารถพาทีมเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้ สุดท้ายก็ตัดสินใจแยกทางกับสโมสร ส่วนด้านผลงาน 10 เกมแรกในลีกจัดว่าสวยหรู ชนะไปถึง 7 เสมอ 3 และไม่แพ้ใคร เก็บไปได้ถึง 24 แต้มด้วยกัน อันดับ 3 กุสฮิดดิ้ง เชลซี 25 คะแนน ยังคงเป็นเชลซีอีกตามเคยสำหรับอันดับ 3 แต่คราวนี้เป็นกุนซือชาวฮอลแลนด์อย่างกุสฮิดดิ้งที่เข้ามารับงานชั่วคราว หลังจากสิงห์บลูแยกทางกับหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 ซึ่งอันที่จริงก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับแฟนๆเชลซี เพราะนายใหญ่จอมแท็กติกรายนี้ไม่สนใจจะรับงานคุมทีมถาวร แม้จะทำผลงานได้น่าประทับใจก็ตาม โดย 10 เกมแรกในลีกพวกเขาพาทีมชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 25 แต้มเลยทีเดียว อันดับ 2 โอเลกุนนาร์ โซชา จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 26 คะแนน หลังจากผลงานอันย่ำแย่ของแมนยูในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ทีมได้ตัดสินใจดึงอดีตกองหน้าขวัญใจแฟนบอลกลับมาร่วมงานกับสโมสรอีกครั้ง ในเดือนธันวาปี 2018 ซึ่งเจ้าตัวก็ยังทำหน้าที่มาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีช่วงขึ้นๆลงๆไปบ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าความประทับใจแรกในฐานะกุนซือปีศาจแดงก็คือ ผลงานในช่วงแรกที่สวยหรูอลังการงานสร้างแบบสุดๆ โดยเฉพาะ 10 นัดแรกในลีกที่ชนะไปถึง 8 เสมอ 2 และไร้พ่าย เก็บไป 26 คะแนน มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว อันดับ 1 จอห์น เกเกอรี่จากแอสตันวิลล่า 27 คะแนน ผู้ถือครองสถิติคุมทีมผลงานดีที่สุด 10 เกมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนั่นก็คือ จอห์น เกเกอรี่ อดีตกุนซือชาวอังกฤษที่เคยคุมทีมในลีกสูงสุดยุค 90 ถึงต้นยุค 2000 โดยผลงานดังกล่าวเกิดขึ้นในปี 1998 กับแอสตันวิลล่าหลังจากที่ผลงานย่ำแย่กับไบรอัน ลิตเทิลจนทีมตกอยู่โซนท้ายตาราง กระทั่งการมาของเกเกอรี่ทำให้ผลงานดีขึ้นอย่างน่าตกใจ 10 นัดแรกเขาพาสิงห์ผงาดเอาชนะไป 9 แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น จนในที่สุดก็พาทีมจบซีซั่นในอันดับ 7 คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าคัพได้ในที่สุด ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนักเตะชาวไทย พร้อมดาวรุ่งจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 อย่างเชนฟรินซิเซตาวาเลส คันยาเลซาเบล่า และฟอนเต้เดริแคมเบล ลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์ซิตี้จะออกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ โดยฟอนเต้เดลิแคมเบลและซิดเน่ตาวาเรสได้ประเดิมสนามกับชุดใหญ่ไปแล้ว โดยแคมเบลได้ลงสนามในเกม FA คัพกับไบรตัน ส่วนซิดนีย์ตาวาเรสประเดิมสนามในเกมยูโรปาลีกกับสลาเวียปราก ซึ่งบรรดาโรเจอร์นายใหญ่จิ้งจอกสยามกำลังประสบปัญหาจากทีมชุดใหญ่ได้รับบาดเจ็บหลายคน จึงต้องดึงดาวรุ่งจาก U23 ขึ้นมาเสริมทัพ สถานการณ์ล่าสุดได้รับข่าวดี เมื่อเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กฝรั่งเศสกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้แล้ว แต่ยังไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับเกมในคืนนี้ ส่วนร็อดเจอร์กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเลสเตอร์หลายรายว่า เราโชคไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นฤดูกาลที่ไม่เหมือนที่ผ่านมา เราต้องต่อสู้กับปัญหาบาดเจ็บแบบนี้ตลอดทั้งฤดูกาลอย่างไรก็ตามมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเตะรายอื่น ที่จะได้ลงเล่น นั่นคือวิธีที่เราพยายามจัดการกับมันตลอดฤดูกาลนี้